ซูเราะห์อัลบัยยินะห์ ซูเราะห์อัลบัยยินะห์เป็นบทบัญญัติมาดานียะห์มี8อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลบัยยินะห์ ซูเราะห์อัลบัยยินะห์หรือซูเราะห์ลัมยะกุลเป็นซูเราะห์มาดานียะห์กล่าวถึงเรื่องต่างๆดังนี้ 1. ท่าทีของอะห์ลุลกิตาบที่มีต่อสารของมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 2. เรื่องความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 3. ชะตากรรมของผู้ที่มีความสุขและผู้ที่มีความทุกข์ในโลกอาคิเราะห์ ซูเราะห์ได้เริ่มกล่าวถึงพวกยะฮูดและพวกนะซอรอและท่าทีของพวกเขาที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ความจริงได้ประจักษ์แก่พวกเขาและรัศมีของมันได้ฉายแสงออกมา และหลังจากที่พวกเขาได้รู้ถึงคุณลักษณะของท่านนบีผู้ถูกส่งมาในยุคสุดท้ายนี้ พวกเขาได้เฝ้าคอยการมาปรากฏตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้นเมื่อท่านรอซูลคนสุดท้ายได้ถูกส่งมาแล้วพวกเขาก็ปฏิเสธการเป็นรอซูลของท่าน พวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธาและต่อต้าน ซูเราะห์ได้กล่าวถึงรากฐานสำคัญของการศรัทธา คือการบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์แด่อัลลอฮ์ผู้สูงส่ง ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งทุกๆศาสนาถูกใช้ให้ปฏิบัติเช่นนั้น โดยให้การรำลึกถึงพระองค์ความมุ่งหมายและการมุ่งหน้าเข้าหาพระองค์ในทุกคำพูดการกระทำและการปฏิบัติมีความบริสุทธิ์ใจเพื่อพระพักตร์อันทรงเกียรติของพระองค์ นอกจากซูเราะห์นี้ยังได้กล่าวถึงชะตากรรมของผู้กระทำผิด คือมนุษย์ที่ชั่วช้ายิ่งจากพวกปฏิเสธศรัทธาที่เป็นชาวอะห์ลุลกิตาบและพวกมุชริกีนและการอยู่ในนรกอัลยะฮีม อย่างตลอดกาลของพวกเขา และชะตากรรมของบรรดามุมิน เจ้าของตำแหน่งอันสูงส่งคือมนุษย์ที่ดียิ่ง และการพำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันบรมสุขพร้อมกับบรรดานบีและบรรดาผู้ยึดมั่นอยู่ในความสัตย์บรรดาผู้ตายชะฮีดและบรรดาคนซอและห์ทั้งนี้เป็นการตอบแทนความจงรักภักดีและความบริสุทธิ์ใจของพวกเขา แด่พระเจ้าแห่งสากลโลก
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่อะห์ลุลกิตาบ และพวกบูชาเจวิตนั้นจะไม่หลุดพ้นจากหลักศรัทธาของพวกเขาจนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมาอย่างพวกเขา
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة
คือรอซูลคนหนึ่งจากอัลลอฮ์เพื่ออ่านคัมภีร์อันบริสุทธิ์
فيها كتب قيمة.
ในคัมภีร์นั้นมีบัญญัติอันเที่ยงตรง
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
และบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบนั้นมิได้แตกแยกกันเว้นแต่หลังจากที่ได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้ว
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่นใดนอกจากเพื่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้มีเจตนาบริสุทธิ์ในการภักดีต่อพระองค์เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงและดำรงการละหมาดและจ่ายซะกาตและนั่นคือศาสนาอันเที่ยงธรรม
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่อะห์ลุลกิตาบและบูชาเจวิตนั้นจะอยู่ในนรกญะฮันนัมพวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นมนุษย์ที่ชั่วช้ายิ่ง
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลายชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นมนุษย์ที่ดียิ่ง
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
การตอบแทนของพวกเขาณที่พระเจ้าของพวกเขาคือสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างของมันมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านพวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล อัลลอฮ์ทรงปิติต่อพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีในพระองค์และนั่นคือสำหรับผู้ที่กลัวเกรงพระเจ้าของพวกเขา